วันนี้จะเอาส่วนหนึ่งนะครับ จากข้อมูลที่เชื่อถือได้เกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวนะครับ ว่าเขาเรียกเอาทฤษฎีนะครับมาเพิ่มนะครับในความเชื่อของหลายๆคนและหลายๆคนที่สงสัยนะครับ ก็คือ AI นะครับมีการตรวจจับสัญญาณถึง 8 สัญญาณนะครับ ที่คาดว่าเป็นสิ่งมีชีวิตนอกโลกนะครับ ใช้ระบบอัลกอริทึมนะครับ ข้อมูลนี้จากสำนักข่าว BBC เลยนะ BBC นะครับไม่ใช่ ABC นะครับ ไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับนะ ก็คือถ้าสมัยก่อนนะครับ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาจะมีกล้องขนาดใหญ่ มีคลื่นนะครับในการตรวจวัดเสียง แล้วก็ส่องกล้องไปดาวต่างๆนะครับ ไม่น้อยกว่า 800 กว่าดวงดาวเลยนะ แต่คนนะครับ 24 ชั่วโมงไม่สามารถนั่งฟังทั้งวันได้นะครับ แต่ว่าได้เก็บรวบรวมนะครับ เป็นแบบเขาเรียกว่าข้อมูลที่เยอะมหาศาลนะครับ แต่มนุษย์เนี่ยไม่สามารถจะนั่งฟังทั้งวันได้และดูทั้งวันได้ จึงไม่สามารถแยกแยะความแตกต่าง ความแปลก หรือมีอะไรที่มันเป็นสัญญาณแปลกๆได้มากมายพอนะครับ จึงถึงณปัจจุบันนะครับ เราสามารถคิดระบบ AI ได้ ใช้ AI นะครับ เป็นอัลกอริทึมระบบ AI ที่สามารถอ่านค่านะครับ ดาวทั้งหมด 820 ดวงที่ทำการถ่ายที่ทำการส่อง แล้วก็รวมถึงสัญญาณนะครับต่างๆนะครับ แล้วไม่น้อยกว่า 150 เทราไบต์คือปริมาณข้อมูลเยอะมากๆ แต่ AI ทำได้นะครับ ก็เลยเจอสัญญาณนะครับ สัญญาณแปลกประหลาดนะครับถึง 8 สัญญาณด้วยกัน หลังจากทำการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งได้จากการสแกนท้องฟ้าด้วยกล้องโทรทรรศน์วิทยุ Green Bank นะครับ Green Bank Telescope ในรัฐเวสต์เวอร์จิเนียของสหรัฐอเมริกา โดยการสแกนนี้ครอบคลุมพื้นที่ของดาวฤกษ์ 820 ดวงเลยนะเนี่ยครับ ก็คือเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยโทรอนโตของแคนาดา ลงตีพิมพ์ในวารสาร Nature Astronomy ฉบับวันที่ 30 มกราคม ก็เป็นความหวังนะครับในการใช้เทคโนโลยีนะครับ ปัญญาประดิษฐ์หรือเรียกว่า AI ในการค้นหาสัญญาณสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาต่างดาว ที่มีประสิทธิภาพขึ้นอีกหลายเท่านะอันนี้จาก BBC นะครับ ก็คือเขาตรวจเจอเลยนะ 8 สัญญาณจากต่างดาว ชี้อาจเป็นเทคโนโลยีของเอเลี่ยนนะครับ เพราะใช้คนเนี่ยมันนั่งฟังไม่ได้ตลอดนะครับ ฟังคลื่นเนี่ยจากดวงดาวต่างๆ เราเปิดเครื่องแอบฟังกันเนี่ยมันไม่มีใครนั่งฟังแบบตลอดได้ บางครั้งออกไปกินกาแฟไปเยี่ยวเนี่ย ไม่ทันได้ฟังหรอกนะครับ บางครั้งเสียงมันอาจจะแบบเล็กมากหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ AI เนี่ยจะประมวลเลย มีอะไรแปลกกว่ามนุษย์ มีสัญญาณแปลกกว่ามนุษย์ มองเห็นอะไรมีการเคลื่อนไหวนอกดวงดาว นอกดวงดาว ดาวฤกษ์ทั้ง 820 ดวง AI มันจับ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 มา มันมาวิเคราะห์เป็นสถิติ มีสัญญาณแปลก มีภาพแปลก มันก็จะเรียงออกมาให้ดู แต่อะไรก็ตามครับ ความลับมันไม่ถึงมนุษย์ทั่วไปหรอกนะครับ ทุกท่านต้องหมั่นหาความรู้ ข้อมูลศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ถ้าอยากเขาเรียกว่าอะไรนะ อยากมีความรู้ที่อาจจะเปิดประตูสู่โลกกว้างหรือจักรวาลที่เขาเรียกว่าไร้ที่สิ้นสุดอะให้คุณมีความรู้มากกว่าแค่ธรรมดาทั่วไปเนี่ยนะครับ ก็กดติดตาม Powerbenz ไว้ด้วยนะครับ มีเรื่องอะไรเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ฝากอุดหนุนสินค้าในช่อง Powerbenz ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ